สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ้านสวนแสนดีนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานพอสมควรเลยนะครับผ่านช่วงปีใหม่มาก็ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ตระกูลเชื้อราต่างๆนะครับหรือว่าที่เรียกว่าสารชีวภัณฑ์นะครับเพราะว่า พักหลังมานี้ลูกค้าก็ใช้บริการสั่งเข้าไปเยอะนะครับแล้วก็มีคำถามคำตอบที่เราคุยกัน มาในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ด้วยมีลูกค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่า โทรมาหาผมนั้นบอกว่าเอ๊ะทำไมเอาตัวผลิตภัณฑ์ของคุณไปแล้วก็ไปใช้ใน ต้นกุหลาบนะครับแล้วมันเหมือนกับมันกำจัดเพลี้ยไม่ได้ไม่ค่อยได้ผลเลยมันเป็นเพราะอะไรเงี้ยผมก็คุยกับเขาไปตามเหตุตามผลอันสมควรนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้แหละครับแล้วก็ ก่อนอื่นเกริ่นก่อนนะครับว่าไอตัวเชื้อราต่างๆเนี่ยนะครับก็หรือที่เรียกว่าเป็นจุลินทรีย์แล้วกันพวกนี้เนี่ย จุลินทรีย์เนี่ยมี หลักๆก็คือมีอยู่2ประเภทนะครับถ้าจะแบ่งง่ายๆคือ จุลินทรีย์ที่ดีนะครับ อันที่1จุลินทรีย์ที่ดีกับ2จุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ จุลินทรีย์ที่ดีก็ อย่างที่บอกคือจะอยู่ใน พื้นที่ที่มันสมบูรณ์อากาศดีอากาศถ่ายเท มีดินที่ดีก็จะก่อเกิดให้จุลินทรีย์ที่ดีนะครับ อันดับที่2ก็คือจุลินทรีย์ที่ไม่ดีก็จะเกิดในที่ที่แบบสภาวะแวดล้อมไม่ดีอยู่ในดินเน่าดินเสีย ดินที่มีการหมักหมมมานานพวกนี้ก็จะทำให้เกิดจุลินทรีย์ที่ไม่ดี นะครับจุลินทรีย์ที่ดีก็จะมีประโยชน์จุลินทรีย์ที่ไม่ดีก็จะไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นพอปัญหาต่างๆที่ทำให้เกิด โรคต่างๆนะครับก็เกิดจากจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อรา อะไรต่างๆพวกนี้เชื้อราที่ไม่ดีก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆโรคใบไหม้โรครากเน่าโคนเน่านะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเพลี้ยพวก หนอนแมลงต่างๆนะครับก็ ทุกวันนี้มีการใช้สารเคมีกันเยอะนะครับหรือว่ายาศัตรูพืชสารเคมีกันเยอะจนถึงในระดับหนึ่งคนก็มองว่าเอ๊ะมัน การใช้สารเคมีมันมากเกินไปเนี่ยมันมีผลทำให้คนใช้เนี่ย มีปัญหาต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพอะไรพวกนี้ก็เลยมีการคิดค้นพวก ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าชีวภัณฑ์นะครับ ชีวภัณฑ์พวกนี้ก็ คือพวกนี้แหละครับพวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆมีงานวิจัยต่างๆว่าไอ้ตัว พวกเชื้อพวกนี้เนี่ยถ้าเราเอาตัวจุลินทรีย์ที่ดีหรือราที่ดีเนี่ย พ่นเข้าไป ในต้นไม้ในรากพืชในใบไม้ให้เขาไปต่อสู้กับจุลินทรีย์ที่ไม่ดี เนี่ยถ้าตัวนี้ชนะก็จะทำให้โรคต่างๆหายไปหรือว่าพวกรากเน่าโคนเน่าผลเน่าหายไปแค่นี้ง่ายๆนะครับการทำงานของกลุ่มที่เป็นพวกเชื้อราพวกจุลินทรีย์พวกนี้ก็มีอยู่3แบบผมให้3แบบแล้วกันก็คือ1ก็คือเข้าไป ข่มนะครับ คือพอเราพ่นไปปั๊บ ก็จากตัวที่ไม่ดี เราพ่นตัวดีเนี่ย ไปที่ใบพืชหรือว่าในดินที่มีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเขาก็เข้าไปข่มไม่ให้ไอตัวที่ไม่ดีเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นมามาก ดังนั้นพืชก็จะไม่เป็นโรคนะครับ อันดับ2ก็คือการไปเบียดนะครับ ไปเบียดคือเราพ่นไปปั๊บเราลาดไปปั๊บมันก็จะไปเบียดไอตัวที่ไม่ดีนี่ออกไปออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆจนทำให้มัน ไม่เกิดโรคหรือว่ามันก็หายไปนะครับ อันดับสุดท้ายคือการไปฆ่านะครับ การไปฆ่าก็คือ พวกเชื้อราต่างๆตระกูลเนี้ยที่เรานำมาที่เขาทดลองกันมาแล้วเนี่ยก็คือเข้าไปปั๊บมันก็จะไปชักเส้นใยใส่หนอนใส่แมลงใส่ราต่างๆนะครับ ไปปล่อยน้ำอะไรต่างๆที่ปล่อยออกมาก็ทำให้ตัวจุลินทรีย์หรือราที่ไม่ดีเนี่ย เขาได้รับผลกระทบจากไอจุลินทรีย์ดีเนี่ยที่เขาปล่อยสารต่างๆไป มันก็จะทำให้มันแพ้ไป แล้วก็ตายไปในที่สุด แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย เราต้องเติมเข้าไป ไอตัวที่เกิดขึ้นง่ายคือตัวที่ไม่ดี ดังนั้นเราจึงต้องค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมให้ถูกจังหวะนะครับ ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆเพื่อที่จะไปข่มหรือไปฆ่าจุลินทรีย์หรือเชื้อราที่ไม่ดีที่ก่อให้เกิดโรคพืชนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ มาเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันดับแรกตัวแรกก็คือตัว BMP ตัวเนี้ยเป็นเชื้อ 3 ชนิดนะครับ ก็มีตัวบิวเรียเมทาเลเซียม แล้วก็พาซิโลไมซินนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ เน้นในเรื่องของแมลงเป็นหลักนะครับ บิวเรียเมทาเลเซียมพาซิโลไมซินแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นคนละแบบนะครับ ก็เป็นหนอนนะครับ เอาง่ายถ้าเป็นพวกบิวเรียก็เป็นพวกหนอนพวกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็พวกเมทาเลเซียมก็จะเป็นพวกด้วงพวก อย่างอื่น แล้วก็มีพาซิโลไมซิสตัวนี้ก็จะเป็นพวกไข่หนอนอะไรพวกนี้ซึ่งแต่ละตัวถ้าเพื่อนๆต้องการรู้มากขึ้นก็เราก็เข้าไปดูใน YouTube ใน ช่องทาง search เข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ของแต่ละอย่าง ซึ่งตัวนี้เราเอามารวมกันนะครับคำว่ามารวมกันเนี่ยปกติจุลินทรีย์เนี่ยเวลาเราเอามารวมกัน ถ้าทิ้งระยะเวลานานๆเนี่ย ถ้าเป็นในรูปน้ำนะครับไม่ได้เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเวลามันอยู่รวมกันในรูปน้ำเนี่ยมันจะต้อง มีตัวใดตัวหนึ่งที่คงอยู่ และจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่ตายไปในรูปน้ำนะครับ แต่ถ้าในรูปผงที่อยู่ในรูปสปอร์แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ในแห้งๆถ้ามันไม่เจอความชื้น เราสามารถรวมกันได้ ทำไมต้องเอามารวมกันด้วย ถ้ามีคำถามว่าทำไมต้องเอามารวมกันด้วยคือ การเอามารวมกันคือเวลาเราใช้เราก็จะได้ประโยชน์ทั้ง3ตัว ใน เวลาเดียวกัน ซึ่งไม่ต้องเสียเวลาไปพ่นซ้ำหลายๆรอบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่คือตัว BMP นะครับ ตัวที่ ลูกค้าสั่งกันไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็อีกตัวก็คือตัวชีวินซีนะครับตัวชีวินซีก็พื้นฐานมาจากตัว BMP นั่นแหละครับแต่ไอตัวชีวินซีเนี่ยเราก็มีตัวตระกูลบาซิลัสเพิ่มเข้ามานะครับบาซิลัสก็แก้ในเรื่องของพวกที่เป็น เน่าๆต่างๆนะครับที่เป็นยางไหล ออกมานะครับ ผลเน่านะครับโคนต้นเน่าอะไรเงี้ยใบเน่าเงี้ยตัวนี้จะช่วยได้นะครับตัวชีวินซี5ตัวเนี้ยก็ ราคาก็จะ แพงกว่าตัวนี้หน่อยนะครับก็สามารถจะเอาไปใช้กันได้แล้วก็ไอตัวนี้เราสามารถเพาะขยายนะครับเพาะขยาย ได้เต็มที่ก็คือ1ซองเนี่ยนะครับสามารถผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรนะครับถ้าเราเพาะขยายเสร็จนะครับวิธีการก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับตัวชีวินซี5นะครับพื้นฐานก็คือเหมือนตัวนี้แต่เพิ่มตัวบาซิลัสเข้าไปนะครับสุดท้ายเป็นตัวไตโคเดอร์มานะครับตัวไตโคเดอร์มาเนี่ยน่าจะเป็นจุลินทรีย์ยุคแรกๆแล้วมั้งครับที่เป็นกลุ่มชีวภัณฑ์นะครับที่เราเอามาใช้นะครับไตโคเดอร์มาเนี่ยเป็นจุลิน เชื้อรานะครับเป็นเชื้อราโบราณเลยที่เรารู้จักกันมากปกติเขาเป็นราขาวที่ชักใยตาม พื้นที่ที่ดินที่ดีอะครับ แต่พอรวมกันเยอะๆแล้วมันก็เรามองออกมาจะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งไอตัวเชื้อราไตโคเดอร์มาเนี่ย มันใช้ได้ทั้งในรูปแบบที่แก้ปัญหาทางใบแล้วก็ทางดินนะครับแต่ปัจจุบันถ้าส่วนตัวผมมองว่าไอตัวทางใบเนี่ยมันมีหลายตัวให้เลือกใช้นะครับไตโคเดอร์มาเนี่ย ถ้าเป็นแก้ปัญหาเรื่องดินมันก็ค่อนข้างจะทำงานได้ดีโดยเฉพาะพวก ปัญหา ไฟท็อปนะครับไฟท็อปที่ทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าอะไรต่างๆพวกนี้เราสามารถใช้ไตโคเดอร์มาผสมน้ำแล้วก็รดนะครับหรือจะฉีดพ่น นะครับ ก็หลักการก็เหมือนกันคือเป็นการที่ เขาเข้าไปในดินเข้าไปบนใบก็เพื่อที่จะเข้าไปเบียดเข้าไปฆ่าเข้าไปข่มเชื้อที่ไม่ดีนะครับให้ตาย หรือว่าให้ลดจำนวนลงแล้วก็โรคต่างๆก็หายไปนะครับอันนี้เป็นหลักการของเชื้อราหรือว่าจุลินทรีย์พวกนี้ที่เรานำมาใช้นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับสำหรับ วิธีการใช้นะครับมีอีกแบบคือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยนะครับ เรา ส่วนใหญ่แล้วกันที่แนะนำใช้คือแนะนำให้ใช้ช่วงเย็นนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาก็ทนกับอุณหภูมิในเรื่องความร้อนเนี่ยได้น้อยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราใช้ในช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงค่ำๆหน่อยในการพ่นก็จะทำให้เขายื้อชีวิตหรือว่ามีชีวิตในการที่จะ เจริญเติบโตบนต้นไม้หรือว่าตามใบเพื่อที่เขาไปทำลายหนอนทำลาย พวกเชื้อราต่างๆได้ดีก็คือไม่แนะนำให้พ่นในช่วงเช้าๆเพราะว่าถ้าเราพ่นช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ประมาณสัก 9 โมง 10 โมงไปก็จะเริ่มเจอความร้อนจะทำให้จุลินทรีย์พวกนี้เขาได้รับผลกระทบ จากความร้อน นะครับจากความร้อนแล้วก็อาจจะทำให้เขาลดจำนวน น้อยลงไป เกินกว่าที่เราจะได้ประโยชน์จากมันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวิธีการใช้นะครับ ก็นอกนั้นน่าจะมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่เพื่อนๆเขาถามมานะครับ ก็ตอนนี้นึกไม่ออกแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากสอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็มีอีกอย่างนะครับ จากที่เกริ่นไปทีแรกว่ามีเพื่อน ที่โทรมาถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยได้ผลนะ ใช้ของคุณแล้วได้ผลน้อยจังเลยอะไรเงี้ย จากที่ผมสอบถามไปเขาตอนแรกนึกว่าเขาปลูก ต้นไม้แค่ ไม่กี่ต้นนะครับ ปกติคนที่โทรมาสอบถามทุกคนผมจะถามว่า พี่ จะใช้พวกนี้เนี่ย พี่ได้ทำ พืช ปลูกพืชเนี่ยเพื่อเศรษฐกิจหรือว่าเป็นธุรกิจหรือว่าพวกปลูกตามครัวเรือนปลูกเพื่อความสวยงามหรือปลูกไม่เยอะใช่ไหม เพราะว่าถ้าปลูกทุเรียนเป็นสวนใหญ่เงี้ยครับผมอยากจะให้พิจารณาดูให้ดีการใช้พวกนี้ก็เป็นการใช้ช่วยเสริมหรือว่าไป ใช้ในช่องว่างที่เราพยายามจะลด ปริมาณการใช้สารเคมีเพื่อที่เราจะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เพราะพวกนี้มันใช้ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าเราก็อย่าไปหวังกับมันแบบ 100% ว่าเราจะใช้พวกนี้แล้วกำจัดหนอนแมลงเพลี้ยได้หมดจดทุกอย่างเลยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับผมบอกตามตรงถ้าข้างสวนเนี่ยเขาใช้ยาเต็มที่แล้วเราใช้พวกนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะชนะไอ้พวกหนอนแมลงนะครับพวกนี้เป็นตัวเสริมได้เราอาจจะใช้ยา ส่วนหนึ่งแล้วเราก็มาใช้พวกนี้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการลด ก็เรียกว่าความอันตรายของยาที่เราจะต้องใช้ไปเพราะว่าทุกวันนี้แรงงานต่างๆมันก็น้อย บางท่านก็ต้องมาพ่นเองต้องใช้เองนะครับ บางที่ก็ใช้ได้ผลดีนะครับลูกค้าก็สั่งกลับเข้ามาเยอะเลยแต่บางท่านที่บอกว่าใช้ไม่ได้ผล เลยอะไรเงี้ยก็ วิธีการ ที่จะแนะนำให้ดีที่สุดนะครับก็คืออย่าใช้ทีละเยอะก็คือใช้น้อยแล้วก็ใช้บ่อยนะครับเพราะพวกนี้เป็นการข่มหรือการกำจัดต้องเน้นในระยะการป้องกันนะครับไม่ใช่การแก้ไขอย่างบางท่านที่เป็นราดำดาอะไรเยอะแยะมากมายแล้วหรือว่าเพลี้ยเยอะแล้วเนี่ยก็แนะนำเป็นยาก่อนดีกว่าถ้าเราทำไปในเชิงธุรกิจถ้าเราปล่อยแล้วก็มาใช้พวกนี้ มั่นใจกับพวกนี้มากๆแล้วถ้ามันขยายมากๆพวกนี้เอาไม่อยู่เนี่ยจะทำให้ ธุรกิจเราเสียหายมากนะครับแต่พวกนี้จะแนะนำเป็นพวกบ้านจัดสรรหรือว่าเราปลูกต้นไม้10ต้น20ต้นในการที่เราจะดูเพื่อความสวยงามหรือว่าปลูกไว้กินไม่กี่ต้นในครัวเรือนแล้วเราต้องการความ ปลอดภัยครับเนี่ยเราแนะนำพวกนี้แต่ถ้าเป็นธุรกิจจัดอย่างที่ระยองจันทบุรีเขาก็มีใช้เยอะแต่เขาคงจะใช้แบบเป็นการเข้าไปใช้ในส่วนที่มันเป็นช่องว่างที่จะทำให้ ได้ประโยชน์นอกจากยาแล้วเขาก็ใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะแนะนำซึ่งเราก็พยายามตอบลูกค้าตามตรงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายอย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอย่างอื่นยังไงก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาได้ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตามที่เรามีข้อมูลอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ